ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ตาดอนหอนาคเนาะค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือศาลปู่ตาท้าวดงถ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม กะสิพาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาดอนหอนาคเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าค่ะท่านผู้ชม ซึ่งน้องน้ำเขย่าเซียมซีเลขเลี่ยงค่ะ 678 ซึ่งเข้าตรงๆ เลยสามโตเนาะค่ะเนาะ กะงวดนี้ก็เลยสิพาท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาดอนหอนาคค่ะ เป็นงวดของวันที่ 1 กันยายน 2567 นี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ FC ทุกๆ ท่านโชคดีกับศาลปู่ตาดอนหอนาค มื้อนี้ก็มานำกันสี่ท่านเนาะค่ะเนาะ ช่องมาวิน Channel แล้วก็บ่าวแพ็ค Channel เนาะค่ะ แล้วก็น้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์เนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาดอนหอนาคค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาสี่ช่อง แต่ว่าหนุ่มอาร์มก็บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ หนุ่มอาร์มเพิ่นติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มานำ กะทีมงานก็เลยชวนกันมาสี่คนเนาะค่ะเนาะ กะพอดีเนาะค่ะ มื้อนี้บ่าวแพ็ค Channel เพิ่นได้กลับบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกับบ่าวแพ็คเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว
แต่ว่ามีท่านผู้ชมบอกว่าจะมาส่องทำไม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ศาลปู่ตาท้าวดงถ่านเนาะค่ะเนาะ
ว่าเป็นเคล็ดนะคะ
นี่
แบบว่าพอมาครั้งไหนก็
ใส่ตุ๊กแก
คิดว่า
ใส่ตุ๊กแก
ใช่ค่ะ นี่ตุ๊กแก
เอา
ตัวใหญ่นึงเลยนี่
ใส่
ก็นั่นล่ะตัวเก้าตัวเดิม
โอ้ นี่ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าเกิดมานี่มาพ้อตุ๊กแกเนาะค่ะ เลขมักสิเข้าเนาะค่ะ ศาลปู่ดอนหอนาคนี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ ตุ๊กแกตัวบักใหญ่เลย
นี่ครับป้าต๋อยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เนาะค่ะ บ่าวแพ็ก สวัสดีช่องบ่าวแพ็กด้วยนะคะ บ่ได้เห็นหน้ากันโดนละเนาะ มื้อนี้บ่าวแพ็กมา
แม่นครับ หยุดพอดี
หยุดเสาร์อาทิตย์นะ ก็เลยได้กลับบ้าน
ต่อนะครับ น้องน้ำ สามตัวตรง
แม่น น้องน้ำเขย่าเซียมซี 678 เลขเลี่ยง
โอ้ย เลี่ยง
แม่น
สลับเอาเนาะ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป้าต๋อย ป้าต๋อยก็มา
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำ สวัสดี FC ช่องน้องน้ำนำเนาะค่ะเนาะ
แก่เนี่ยมาเทื่อนี้ผมได้เคยเห็น
นี่ มาสอง น้องน้ำมาสองเทื่อ เห็นกับแก่ทั้งสองเทื่อ เลขเข้าทั้งสองเทื่อ นี่เนาะค่ะ เลขเข้าทั้งสองเทื่อกับแก่ตัวใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ตุ๊กแกเพิ่นมาให้โชคเนาะค่ะ บริวารของปู่
โอ้ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เลย เห็นเทื่อแรก
เห็นกับแก่เลขเข้า
แม่น ครั้งแรกเลขเข้า
แต่ว่าขับรถมานี่ คิดอยู่เด้อค่ะว่า คิดในใจอยู่ว่าขันมานี่จะเจอตุ๊กแกไหม ถ้าเจอก็จะแบบว่า
แต่ว่าตุ๊กแกตัวนี้ตัวใหญ่งามคัก
ก็จะแบบว่าเหมือนเพื่อนบอกเราในว่าให้แน่งวดนี้
อ๋อ ให้แน่งวดนี้
ให้ต่อแน่สามงวด
นี่งวดที่สามแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่างวดแรกน้องน้ำมาเขย่าเซียมซี
เข้า 41
เข้า 41 งวดที่สอง งวดที่ผ่านมา
สามตัวเต็มๆ
678
แม่นค่ะ
เลขเลี่ยง
มันออกไอ้
มันออก 867 แม่น
สามตัวเต็มๆ เลยนะ
สามโตตรงๆ เลย งวดนี้ไปตามต่อเนาะค่ะเนาะ กับศาลปู่ตาท้าวดงทาน มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าพ้อตุ๊กแกอีกแล้ว เออ ทุกอย่างต้องคือเก่า ต้อง
อ๋อ ต้องเข้าคือเก่า ไป แต่ว่าเสียงอีหยังคือดังแฮงแท้
เสียงน้ำไหล
หึ แม่นอยู่บ่ ไปเบิ่งกันน่ะ
แสดงว่าน้ำ
ฮะ ไปเบิ่งกันน่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมกับ
นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาของไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทางนั้นก็เป็นด้านทางนั้นก็เป็นอนุสาวรีย์ท้าวแก้วมงคลเนาะค่ะเนาะ เอา รถแสดงว่าเพิ่นมาหาปลา เออ แม่น นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันนี้ก็คือเป็นท่าของพญานาคเนาะค่ะ เป็นทางขึ้นทางลงของพญานาคราช ป๊าด เสียงน้ำไหล
รอบๆข้างหลังศาล
เอา ตอนเฮามาตอนนั้นน้ำขึ้นฟังพี่เด้เนาะ นี่ จูหางพญานาคอันนี้น้ำลดตอน
น้ำลด
น้ำลด นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมพญานาค อันนี้ก็เป็นทางนาคขึ้นนาคลงเนาะค่ะท่านผู้ชม นาคสองโต
ข้างเป็นฝายบ่แม่
นี่ แมนเป็นฝาย คือเป็นฝายน้ำล้นไหม แต่ว่ามาสุดก่อนคือจังเสียงอีหยังเล่นน้ำตามไปทางนั่นล่ะ
แม่น เป็นวนๆอยู่นี่เลย
บัดที่นี่น้ำก็เป็นวนเป็นขันใส่ไก่เนาะค่ะเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่บริเวณท่าน้ำนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาจริงๆแล้วก็คือ เรื่องที่เฮามองบ่เห็นโตเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลบหลู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่ก็คือทีมงานทางช่องป้าต๋อยแล้วก็น้องน้ำบ่ว่าสิเป็นมาวินบ่าวแพกบ่ได้ลบหลู่เนาะค่ะ
แม่
ก็ซึ่งพญานาคเพิ่นเล่นน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า อันนี้เป็นฟ้าแกงๆเนาะคือจั่งฝนสิตกบ่นี่
แม่น แต่ว่าฟ้าเหลี่ยมเด้
ท่านผู้ชมอุ๊ย
เฮ้ย
เสียงอิหยัง
แต่ว่าคือเสียงอีหยังก็ นั่นๆ ฟังดีๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เสียงอยู่ในน้ำ ไปทางนั้น
ไปดีกว่าค่ะท่านผู้ชม
ไปดีกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะ ไปกราบไปไหว้บอกกล่าวปู่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่ด้านนั้นก็เป็นอนุสาวรีย์ท้าวแก้วมงคลเนาะค่ะเนาะซึ่งมี เจ้าเมืองต่างๆเพิ่นก็ได้นำรูปปั้นมา ไว้หม้องนี้เนาะค่ะเป็นอนุสาวรีย์ท้าวแก้วมงคล ซึ่ง เป็นเจ้าเมืองหลายๆพระองค์เนาะค่ะเนาะ ที่ได้นำมา
เขาดูแห้งตอนนั้นลูกแหกมาเขาเนาะเขาต่อกัน2งวดแต่ว่ามาทายงวดเดียวเลขเขา2งวด
แต่ว่ามาวิน ยืนอยู่หันกับน้องน้ำคือจังได้ยินเสียงอีหยังอยู่ในน้ำ เนาะเนาะเนาะน้องน้ำเนาะ เสียงอยู่ในน้ำไหม ดังบึนๆอยู่
ก็เลยพากันฝ่าหลง
ไป
ไปค่ะท่านผู้ชม
เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปบอกกล่าวศาลปู่ดอนหอนาคด้วยกันนะคะท่านผู้ชมไปค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะนะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี FC ทั้ง4ช่องเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ มาตามต่อเนาะค่ะเนาะตามต่อขอโชคขอลาภกับ ศาลปู่ตาท้าวดงทานเนาะค่ะเนาะแต่ว่า แต่ก่อนมาเพิ่นก็เรียกอีก ศาลปู่ตาดอนหอนาคเนาะ
แม่น
หม้องนี้ ค่ะ
ชื่อเดิมๆเพิ่นก็คือปู่ตาดอนหอนาค
แม่นค่ะ
ที่เคยรู้จักตั้งแต่ช่วงมาทำคลิปแรกๆนะครับ
แม่น
แล้วก็เพิ่นมาขึ้นป้ายใหม่นี่คือชื่อว่า
ท้าวดงทาน
ปู่ตาท้าวดงทาน
เนี่ยเนาะ
นะครับ งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม น้องน้ำเขย่าเซียมซีได้678ว่ะนะ
แมน
แม่น
6 7
678
สามตัวตรง
8แมนสามตัว
เข้า 3ตัวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตามต่อนะครับ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ดีนะครับ มากงวดใดบ่เคยพลาดนะครับเป็นไฮซุงวด
นี่งวดที่สามที่น้องน้ำมา แต่ว่าน้องน้ำเขย่าเซียมซี่เข่าสองเทียแล้วนี่เทียที่สาม
งวดบ่หันเข้า3ตัวเลยเนาะโอ้บ่น่าเชื่อเลย
แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม สามงวดซ้อนนะที่เพิ่นให้นะคันเข่านะ
ถูกนะครับทีนี้ แล้วก็ไอ้ <coughs> มีร่างบอกเหตุโชคลาภนะครับ คือ มาพ้อตุ๊กแกอยู่ต้นไม้หลังป้าย นะครับหลังป้ายชื่อปู่ตาท้าวดงทานนะครับ
แต่ว่าน้องน้ำเพิ่นว่าไอ้ คันมาพ้อตุ๊กแกนี่ เลขมักสิให้เข้า แต่ว่าเพิ่นเว้ามานำทางอยู่เด้เพิ่นว่า คันพ้อตุ๊กแกเข้าแท้มาพ้ออีหลีเอา
เออ
ใช่ค่ะท่านผู้ชม ก็ เขาเรียกว่าเป็นลาง แบบว่า มาครั้งไหนก็จะเจอตุ๊กแก
แม่นค่ะ
แล้วก็เข้า เลขก็มักจะเข้านะคะท่านผู้ชม มาวันนี้ก็จะมา ขอเลขธูปแล้วก็ เลขเซียมซีนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวมาจุดธูป บอกกล่าวกันสักก่อนนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเสี
ว่ามันฮ้อนแล้วบ่
ยงน้ำอีหยังคือไหลแห้งแท้ยายวิน
ฮ้อนอยู่
น้ำต้นฝาย เพราะว่าน้ำเสียวด้านล่าง มัน บกลงต่ำมันยุบตัวลงต่ำมันบกแห้งนะครับ ทีนี้น้ำทั้งเทิงกับมีมาหลายกัน น้ำก็เลยโตนแห้งเสียงน้ำก็เลยดังแห้ง
แต่ว่ามาสุดก่อนน่ะได้ยินเด้ ได้ยินคือจั่งอั่นเว้ากันตรงๆเนาะว่าอั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถ้ามาตอนกลางคืนสิได้ยินเสียงนาคเล่นน้ำอยู่ฝายนี่ล่ะ
อยู่หม่อง ฝายที่ไป
แม่นทางขึ้นนี่ อันนี้เป็นทางขึ้นของพญานาคเด้
หม่องสะพานขึ้นมาแล้วนะ
แม่นทางขึ้นทางลงที่บันไดนี่
บันได
เพิ่นว่าทางขึ้นทางลงของพญานาคเพิ่นมักมาเล่นน้ำ อยู่ฝายนี่ลึกเด้นี่ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมบอกกล่าว
เตรียมสักการะ
พร้อมกันนะคะท่านผู้ชม
กราบไหว้บอกกล่าวปู่ดอนหอนาคนำกันเนาะครับ หรือว่าปู่ตาเท้าดงทาน
ดอกไม้ ค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัสสานุภาวะโตยักขาเนวะทัสเสนติ พิงสนังยัมหิเกวา นุจุนชันโต รัตถิ ทิวะมะตันทิโตสุขังสุปติสุขโตจะปาปึงจิตจินะปัสสติเอวะ มาทิคุโนเปตังปาริ ตันตัน นะ พะนามะเห สา
ธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณศาลปู่ตาดอนหอนาคปู่ตาเต่าดงทาน ปู่พญานาคที่ สิ่งสถิตณสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเส้น บ่าวแพท Channel น้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่มบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และปู่ดอนหอนาคปู่ตาหรือปู่เฒ่าดงทานณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และขอสักการะกราบไหว้ ท้าว แก้ว
แก้วมงคล
แก้วมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ทุกท่านทุกพระองค์ มื้อนี้ลูกหลานได้ตั้งใจมาขอเพิ่มบุญบารมีขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปให้ FC ทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีขอโชคขอลาภ ขอให้เปิดโชคเปิดดวงเปิดชะตา ให้ FC ทุกท่านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ โดยการมื้อนี้มาขอ เสี่ยงทายโดยการเขย่าเซียมซี่และ จุดเลขธูปเสี่ยงทาย ขอโชคลาภรางวัลที่ 1หรือเลขท้ายรางวัลที่ 1ของงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2567 ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ดอนหอนาคหรือปู่เต่าดงทาน โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ3โตตรงๆปังๆดังที่คือจังงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ให้ปัง3โต ดังๆปังๆเลยเถิด
สาธุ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 เด้อปู่ ปังๆเด้อ3โตตรงๆเลย สาธุ
เราเซียมซี่ให้
น้องน้ำเขย่าอีก
นะครับ
เพราะว่างวดที่แล้ว3โตพุ่นนะนี่งวดนี้งวดที่3ของน้องน้ำเนาะค่ะที่มาหาปู่ เอาโอ้ยตกใจเบิด
เนี่ย
นั่นยืนข้างย่างยืน
หมา
เออ หลายหลายค่ะ
สีขาวผม
เออ สีขาวผมตกใจ
สาธุเด้อปู่ดอนหอนาค มื้อนี้ลูกหลานกะ ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ นำปู่ งวดที่ผ่านมาที่เคยมาขอปู่กะให้อีหลีให้โชคให้ลาภกับลูกหลานลูกหลานเลยสิมาขออีก เพื่อไปฝาก FC อยู่ทางบ้านเนาะค่ะ อยู่เทิงทางต่างประเทศ ให้ปู่ได้ให้โชคให้ลาภกับลูกหลานแล้วก็ FC ทุกคน ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นี้ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆเทิง3โตเทิง2โตให้เขาตรงๆ เต็มๆอีกคือเก่าในเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ
หมายแรกครับท่านผู้ชม
หมายแรกนะครับ หมายเลข5ครับ
หมายเลข5
ท่านผู้ชม
หามาแล้วเนาะค่ะ
หมายที่2ครับ หมายเลข1ครับ หมายเลข1
หมายเลข
51
51ค่ะท่านผู้ชม
1กับ7หน่อยกันนะครับ
เอา
หมายที่2
3
หมายที่3
หมายที่3ครับ หมายเลข7นะครับ
517
517นะคะ
เอาเลขงามอยู่
17หรือ
517
เลข CMC ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นี้ 517 ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณ
บ่ต้อง
ในการรับชม
บ่ต้องไปอันมีพี่น้องเลยให้มาตรงๆ
อ๋อให้ตรงๆเลย
แม่นค่ะ
อ่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ตรงๆแท้
เอ้า
หืม
เลขทูบเห็นเลข5ขึ้นมา
มาแล้วครับ
เอ้า
เลขถูก
อย่าบอกเด้อว่าตรงกันอีก
มีเลข5แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ตัวที่2จะเป็นเลขอะไรนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขทูบ ใหม่แล้วตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยว 2ตัว
แม่น เลขเซียมซี่517
517ที่แรกอันทางสองมาวินว่า51 1กับ7พี่น้องกันไม้ที่3 7มาเลยค่ะ
อืม
517นะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ากะ
แต่ว่ามางวดใดนี่คือแบบปังทุกงวด
แม่น อยู่นี่แม่นอีหลีเพิ่นให้ตลอดเลย
แม่น ช่วงหนึ่งไอ้มันที่มีเสียงกาเนาะเสียงกาเสียงนกอิหยังจักอย่างฮ้องบอกอันนั้นก็เข้าคือกัน
อืม แม่น อืม
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นเขาบ่ได้มาตามเด้บ่ได้มาตามต่อ
แม่น แต่ก็บ่ซ้ำงวดบางหั้นสามตัวตรงๆอืม
แม่นสามโตงวดว่างหัน สามโตตรงๆเลย
มาตามต่อให้เราเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา
ค่ะปังแท้งวดนี่เพราะว่าน้องตามน้องน้ำการันตีเนาะมาเห็นตุ๊กแก
อืม
มั่นใจค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า มีความรู้สึกว่าปู่นะคะ ปู่เพิ่นจะให้โชคอีกนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นถือ
ลมมาค่ะท่านผู้ชม
อืม
ลมมา
แต่ว่าปู่เพิ่นถืกชะตากับน้องน้ำเนาะ
แม่น
เขย่าเซียมซีบ่น่าเชื่อเขาสองงวดซ้อนล่ะ
อืม
นี่งวดที่สามเนี่ย
เพราะว่าบ่แม่นว่าสิขอได้ง่ายๆเด้เลขธูปบ่แม่นสิเข้าง่ายๆหรือว่าเลขเซียมซีนี่
แม่น อืม แสดงว่าเพิ่นให้เพิ่นหยิบให้มาตรงๆเลย <coughs> โอ๊ย ธูปเข้าคอ
นะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่า
รอลุ้นเลขธูปกันเลขธูปใหม่จักโตเหรอ
56วันนั้น
ฮะ
เออ เป็นเลขหกตัวที่สอง
งวดมันสิเลี่ยงอยู่บ่
หือเลี่ยงบ่
ตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับ
อันใดก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะ
แต่ว่าเสียงน้ำแห้งๆค่ะท่านผู้ชม
เสียงน้ำไหลน้ำตกเนาะค่ะ น้ำฝาย
เนี่ย
เสียงน้ำโตนน้ำนี่เป็นตาย้านเนาะเสียงดัง
เออน้ำฝายเป็นตาย้าน แต่ว่าเพิ่นก็ แต่ว่าเลิกเด้นี่ท่านี่ น้ำเลิกน้ำไหลวน
แต่ว่ามาครั้งก่อนนะคะ ก็มากับบ่าวเขียดเนาะ
เออโอเค
แม่นมากับบ่าวเขียด
บ่าวเขียดแล้วก็หนุ่มอามนะคะ
นุ่มอามก็มานะ
ครั้งก่อนงวดที่แล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ ไม่ได้มาบ่าวเขียดก็ไม่เห็นเนาะวันนี้
บ่เห็น
อืม
น่าจะกลับบ้านนอนนะคะบ่าวเขียด
มื้อนี้บ่เห็นบ่าวเขียดเบิดมื้อเลย
เนี่ยค่ะ วันนี้ไม่เจอบ่าวเขียดเลย
แม่นเพิ่นไป คุยผู้สาวบ่
บ่แน่แล้วหม้องหั้น
แม่นเพิ่นไปหาสาวตอน
อืมเพิ่นไปหาผู้สาวเด้
เออบ่าวเขียดผู้สาวหลาย
อืม
เพิ่นรูปหล่อเด้
เดี๋ยวถ้ารอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขธูป
อืม
56มาแล้วค่ะ2 ตัว
อืม
โอ้ยตื่นเบิด
มาวะ
อืม
เออ
มามาแล้วนะ
หลายโตคักบ่ได้เอาแนวกินมาให้นำ
อืม
แต่ว่าใครอยู่เพิ่นอยู่ใกล้วัด
อืม
แม่นแม่นตรงด้านหลังก็จะเป็นวัดนะครับ
อืม
เป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับ
อืมเพิ่นอยู่ใกล้วัด
ทาง
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเอากล่องมาเบิ่งไกลๆนะครับ เพราะว่าเลขธูปไม่ใกล้จะเบิดแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ
ไปครับ
ไปค่ะท่านผู้ชม
เคนะครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ กับ ศาลปู่ตา เท้าดงฐานเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทางช่องมาวินใหม่เบิดไปเนาะเลขธูปนี่เนาะ นี่เนาะค่ะ งวดที่แล้ว ป้าต๋อยน้องน้ำแล้วก็บ่าวเขียดนุ่มอามเนาะค่ะเนาะมา
594เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
เที่ยง
เลขเลี่ยงนะครับ
ฮะ เลขเลี่ยงอีกแล้ว อ๋อสาธุเด้อปังๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูเลขธูปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ สำหรับกับศาลปู่ตาท้าวดงทานนี่
เลขธูปที่จุด
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะท่านผู้ชม
ขอปู่ดอนหอนาคนะคะในงวดวันที่ 1 กันยายน
2 งวดซ้อนงวดนี้ก็เป็นงวดที่3เนาะค่ะท่านผู้ชม
2567 นี้นะคะท่านผู้ชม
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ
เลข CMC ได้ไปแล้วก็คือ517 นะคะ
แม่นค่ะเลขเซียมซี517เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ
หรือเลข
ว่าเลขธูปกับปู่ตาเท้าดงฐานหรือว่าปู่ตาดอนหอนาคนี่เพิ่นสิให้เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เด็กเลี่ยงได้เยอะเลย
เฮ้อเลขเลี่ยง
เนี่ย
เฮ้ยปังแท้ ปังแท้ค่ะท่านผู้ชมปังแท้แน่นอนค่ะ
ไปครับท่านผู้ชม
ถ้าว่าเลขเลี่ยงปานนี้
เลขธูปนะครับ
นี่นะคะ
เอานี่เนาะค่ะเลขธูป5 564 564หรือว่า465เลขเลี่ยงเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปกะของงวดวันที่1กันยายน2567นี้564ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะค่ะขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะท่านผู้ชม
มาเบิ่งเลขธูปเนาะ
นี่นะคะ กับปู่ดอนหอนาคนะคะ
เลข
มาดู
564นะครับ เรียงอีกแล้ว
อืม
ดูเลขธูปกันค่ะท่านผู้ชม
564 หรือว่างวดที่แล้วเพิ่นให้
ผู้ดอกนา
เซียมซีให้ เลขธูปเปิดขึ้นได้เบิดแล้ว
ไม่แน่นะนี่นะธูปนะคะท่านผู้ชม564ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
นี่เนาะค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
กับประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
564 หรือว่า 594นั่นเองนะคะท่านผู้ชม
กับศาลปู่ตา เท้าดงฐานเนาะค่ะเนาะ
เอาคู่มือเลย
เลขเซียมซี่517แต่ว่านั่งน้ำซองเบิงสร้างดูสร้างห้อยไฟใหม่ไหม
ก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
เลข 4
ทางช่องได้ทีมงานเข้ามาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ
5 7 ในวันที่ 1 กันยายนพ.ศ.
นี่เนาะค่ะท่านผู้
2567
โชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 กันยายน
ชม ทาลงของนาค
2567 นี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะกับประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปพร้อมกันเลยนะครับ
เลขธูปเนาะค่ะ
ขอให้ FC ทุกท่าน
564เลขเซียมซี่กะ517เนาะค่ะ กับศาลปู่ตาเท้าดงฐานหรือว่าศาลปู่ตาดอนหอนาคเนาะค่ะท่านผู้ชม มาสองงวดนี่งวดที่สามเนาะค่ะ งวดที่สามก็มาเห็นตุ๊กแกเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้องน้ำเพิ่นมั่นใจว่า ปู่ตาดอนหอนาค หรือว่าปู่ตาท้าวดงทานนี่ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นลางบอก แกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แกว่าถ้ามานำรถเนาะค่ะ แกว่าถ้าเห็นตุ๊กแกนี่ ปู่ตาเพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภ มาฮอดเห็นอีหลีค่ะท่านผู้ชม เห็นตุ๊กแกอีหลี ก็คิดว่าปังแท้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ อีหยัง แม่นหยังน้องน้ำ ฮะ แม่นหยัง เสียงอีหยังวะติ เฮ้ย ฮะ ผู้ใดสิไปหยิก โอ้ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะ เลขธูป 564 เลขเซียมซี 517 เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภมาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะ กับศาลปู่ตาดอนหอนาค ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel แล้วก็มาวิน Channel แล้วก็ทีมงานนะคะ หนุ่มอาร์มคนเดิม ไม่ว่าจะเป็นพ่อทองแหล่คนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กะสำหรับคลิปนี้กะขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ร่ำๆรวยๆตลอดปีตลอดไป มื้อนี้คืนนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ มาวิน Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็บ่าวแพ็ก Channel ก็สิได้ขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ FC ทุกท่านโชคดี ร่ำๆรวยๆ เฮงๆรวยๆ ไปนำกันกับศาลปู่ตาดอนหอนาค สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ